นิยายเรื่อง เปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นเธอ ตอนที่สิบแปด ทำงานนอกสถานที่ ผมหงุดหงิดนิดหน่อยที่พี่พอร์ชปฏิเสธที่จะนั่งรถผมไปอยุธยา แต่เลือกไปนั่งรถบริษัทกับไอ้เจบ้านั่นแทน โดยให้เหตุผลว่าไม่อยากให้คนอื่นสงสัยเรื่องของเรา ผมก็รู้นะว่าเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องที่จะเปิดเผยได้อย่างโจ่งแจ้ง แต่ยังไงผมก็อดหวงพี่พอร์ชไม่ได้ สถานการณ์แบบนี้แม่งโคตรน่าอึดอัด ครอบครัวผมเองก็รู้ดีว่าผมไม่ได้ชอบผู้หญิง แต่พ่อก็กีดกันทุกวิถีทาง ไม่ให้ผมมีแฟนเป็นผู้ชายแบบออกนอกหน้า เพราะยังไงเสีย สักวันหนึ่งพ่อก็ต้องบังคับให้ผมแต่งงานกับผู้หญิงเพื่อมีทายาทอยู่ดี แต่ผมไม่มีทางยอมหรอก แต่จะแตกหักก็ว่ากันไปเลย ทุกวันนี้ผมจึงทุ่มเทให้กับงานในครอบครัวเต็มที่ เพราะหากวันหนึ่งผมต้องแตกหักไปจริงๆ จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงท่านมาก ผมคิดแบบนี้มาตลอด มันอาจจะดูว่าเห็นแก่ตัว แต่ผมก็อยากมีความสุขในชีวิตของผมเองเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตาม ตอนนี้ผมจะให้พ่อรู้เรื่องพี่พอร์ชไม่ได้ เพราะพี่พอร์ชอาจจะเดือดร้อน ยังดีที่พี่พอร์ชไม่ได้เรียกร้องในส่วนนี้ แถมยังดูเหมือนจะเป็นฝ่ายที่ไม่อยากให้ใครรู้ จนผมหงุดหงิดซะเอง อย่างน้อย ไอ้บ้าเจนั่นก็ควรจะรู้สิ แม่งชอบทำกรุ้มกริ่มกับพี่พอร์ชอะ ผมดูออกหรอกนะ ผมขับรถตามรถบริษัทมาติดๆ กว่าจะถึงโรงแรมก็ปาไปเกือบเที่ยง ทางลูกค้าก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดี และจัดห้องไว้ให้สามห้อง ผมให้คนขับรถนอนไปห้องนึง ก็เลยเหลือแค่สองห้อง ควรจะทำยังไงดี ถ้าตามหลักแล้วห้องนึงก็ต้องเป็นห้องของผม ส่วนอีกห้องเด็กฝึกงานทั้งสองคนก็ต้องนอนด้วยกันอยู่แล้ว แต่ผมจะปล่อยให้เมียผมนอนกับคนอื่นเนี่ยนะ จะบ้าหรือไง คุณก้าวจะนอนห้องไหนครับ ผมกับพี่พอสจะได้เข้าอีกห้อง ไอ้เจถามขึ้นตอนที่ผมกำลังยืนอยู่กึ่งกลางห้อง ระหว่างห้องสองห้องอย่างคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไร เอางี้ นอนสองคนมันอึดอัด พวกคุณก็นอนกันคนละห้องไปเลย เดี๋ยวผมจะไปเปิดอีกห้อง เฮ้ย ไม่เป็นไรครับคุณก้าว ผมนอนได้ ใช่ไหมพอส ห้องตั้งกว้าง ผมแอบเห็นพี่พอสอมยิ้มเหมือนเยาะเย้ย คงรู้ละสิว่าผมกำลังหึงเลือดขึ้นหน้า ใช่ใช่ นอนได้ ดู ดูมันทำ กูจับกดโชว์แม่งเลยดีไหม ไม่ต้องไม่ต้อง ตามนั้นแหละ นอนกันคนละห้อง ต้องอยู่อีกหลายวัน เดี๋ยวผมไปเปิดอีกห้องเลย ก็ให้พี่พอสนอนห้องนี้ ส่วนคุณก็นอนห้องนี้ไปแล้วกัน ผมจัดการยัดพี่พอสกับไอ้เจเข้าไปคนละห้อง ก่อนจะรีบลงไปขอเปิดห้องอีกห้อง แบบต้องใช้เงินส่วนตัว โดยโกหกลูกค้าว่าจะมีเพื่อนมาเที่ยวพักผ่อนด้วย เพราะไม่งั้นลูกค้าคงรู้สึกแปลกๆว่าเขาเปิดห้องให้เราไม่พอ มันจะทำให้ลำบากใจกันไปเปล่าๆ ผมเคาะห้องพี่พอสเพื่อตามไปกินข้าว แต่คนที่มาเปิดประตูกลับเป็นไอ้เจ แม่งควันออกหูเลยกู พอสอาบน้ำอยู่อะครับ คุณก้าวมีอะไรหรือเปล่า จะมาตามไปกินข้าว ผมพูดห้วนๆ โคตรไม่พอใจเลย ห้องตัวเองก็มี มาห้องคนอื่นทำไม อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวพอสอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวพวกผมตามลงไป แล้วมึงจะอยู่รอในห้องเมียกูทำสากกระเบืออะไรล่ะ คุณก็ลงไปพร้อมผมเลยสิ เดี๋ยวพี่พอสอาบน้ำเสร็จค่อยให้ตามไป แต่ว่า มาเลยแล้วกัน ผมจะได้คุยเรื่องงานคร่าวๆก่อน ผมหาข้ออ้างไปเรื่อย แล้วไม่ต้องรอพอสหรอครับ ไอ้เจทำหน้างงๆ เสียงประตูห้องน้ำเปิดออกพร้อมร่างสูงโปร่ง จมูกโด่งขาวจั๊วะปากแดงแจ๋ กล้ามแน่นๆที่นุ่งแค่ผ้าเช็ดตัวคาดเอวผืนเดียว แถมยังมีหยดน้ำประปรายโคตรของความเซ็กซี่ ผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก สาบานเลยว่าถ้าอยู่กันสองคน ผมไม่ปล่อยให้ไอ้พี่พอสแต่งตัวเสร็จง่ายแน่ๆ เพราะมันต้องเสร็จผมก่อน มีอะไรกันเหรอ เจ คุณลงไปกับผม พี่พอสแต่งตัวเสร็จแล้วลงไปข้างล่าง ผมดึงแขนไอ้เจลงไปห้องอาหารของโรงแรมทันที ก่อนจะไลน์ไปด่าไอ้พี่พอสยกใหญ่ มึงแม่งโคตรแรด แต่งตัวให้มันดีๆก่อนออกจากห้องน้ำไม่ได้หรือไง อยากอ่อยมันมากนักหรอแม่งไอ้สัตว์พอส อะไร ก็ผู้ชายด้วยกันเปล่าวะ มึงไม่รู้หรือไงว่ามันมองมึงเหมือนจะแดกมึงไปทั้งตัวแล้วอะ หึงเหรอ ไอ้ควาย คืนนี้มึงไม่ได้นอนแน่ พ่อมึงสิไอ้ก้าว พรุ่งนี้ทำงาน เรื่องของมึง เอ่อ คุณก้าวครับ ไอ้เจเรียกผมมากี่ครั้งก็ไม่รู้ แต่ดูหน้ามันเหวอเหวอ เมื่อผมเงยหน้าขึ้นมาทำตาขวางใส่ ก็มันกำลังโมโหอยู่นี่นา จะเก็บอารมณ์ยังไงให้อยู่ล่ะ อืม ว่าไง ไหนบอกว่าจะคุยงานคร่าวๆให้ผมฟังก่อน อ้อ รอพี่พอร์ชก่อนก็ได้ ผมไม่รีบเท่าไหร่แล้วอะ ไอ้เจหน้าเหวอแต่สักพักผมแอบเห็นมันยกยิ้มขึ้นที่มุมปาก ก่อนจะยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ผมชอบอาการหึงของไอ้เก้าซะจริงๆ เร้าใจชิบหาย มันคงไม่รู้หรอกว่าผมบอกเจเรื่องของผมกับมันไปแล้ว แล้วที่เจมาอยู่ในห้องผม ผมก็ไม่คิดว่าจะทำให้มันโมโห เลือดขึ้นหน้าขนาดนี้ แต่สนุกดีนะ อย่างน้อยผมก็ได้รู้ว่ามันห่วงผมแค่ไหน ผมเดินตามพวกนั้นลงมาที่ห้องอาหารของโรงแรม ด้วยชุดลำลองสบายๆ ผมไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษาทำงานแล้ว เพราะเป็นการทำงานนอกสถานที่ พอร์ช ทางนี้ เจโบกไม้โบกมือให้ผม ผมเดินไปนั่งข้างๆเจ ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับก้าว ขอโทษนะที่ลงมาช้า จัดของอยู่น่ะ ผมบอกเจ โดยไม่ได้สนใจคนตรงข้าม กะว่าจะแกล้งเล่นซะหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เชื่อแล้วว่าจัดของอยู่ เหงื่อโชกเชีย ชิบหายไอ้เหี้ยเจ นี่มึงเอาจริงเหรอ เจหยิบกระดาษทิชชู่บนโต๊ะมาซับหน้าให้ผม อยู่ดีๆแก้วของก้าวก็ตกลงพื้นจนแตก นี่จงใจหรือบังเอิญวะ พนักงานรีบเข้ามาเก็บกวาด หึงแรงว่ะ เจกระซิบข้างหูผมให้ได้ยินกันแค่สองคน ผมเริ่มไม่สนุก แอบหยิกขาเจไปแรงๆทีนึง ขอโทษนะครับ ผมหันไปขอโทษขอโพยพนักงานที่เก็บกวาดแทนเจ้าตัวต้นเรื่องที่นั่งเงียบกริบ ตลอดทั้งบ่ายวันนั้น ผม เจ แล้วก็ก้าว เดินตามลูกค้าไปห้องนั้นห้องนี้เรื่อยๆ เพื่อที่จะดูว่าลูกค้าต้องการปรับปรุงห้องไหนบ้าง ซึ่งสภาพโรงแรมนี้ค่อนข้างเก่า งานนี้คงไม่ง่ายเท่าไหร่ ก้าวดูเอาการเอางานและจริงจังสุดๆ เจก็เหมือนกัน ผมเห็นมันจดอะไรยิกๆใส่ในกระดาษอย่างตั้งใจ ส่วนผมน่ะหรอ เหมือนมาเดินทัวร์ซะมากกว่า ให้ผมเรียนรู้งานจากคำสั่งแบบนี้ไม่ถนัดหรอกวะ ต้องได้รับมอบหมายเฉพาะเจาะจงก่อน ผมถึงจะตีงานออกมาได้เต็มที่ คุณเรียนวิศวะมาใช่ไหม งั้นงานของคุณคงต้องรอให้ผมออกแบบก่อน ระหว่างนี้คุณก็ช่วยดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วกัน เก้าหันไปสั่งเจ แล้ววกกลับมาที่ผม ส่วนคุณ โอ้ เน้นคำว่าคุณชิบหาย สงสัยจะโกรธจริงๆ ห่างเหินเฉยเลย ครับ ว่าไงครับ สั่งมาได้เลยครับ คุณเก้า เรียกมาเรียกกลับไม่โกงเหมือนกัน คืนนี้มาที่ห้องผม ผมจะเริ่มเขียนแบบคืนนี้เลย สัตว์ มึงจะเขียนแบบหรือมึงจะทำอะไรกู พอลับตาไอ้เก้า ไอ้เจก็ขำกิ๊ก ขำอะไรวะ ขำคุณเก้า แม่งขี้หึงชิบหาย ก็นายอะแหละเล่นอะไรก็ไม่รู้ เราว่าเราไม่ได้เล่นคนเดียวนะ พอร์ชเองก็เล่นกับเราเหมือนกัน เจยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ผมถอยหลังจนชนกำแพง ใจสั่นชิบหาย พอเลยพอเลย เดี๋ยวก็มาเห็นอีกก็เป็นเรื่อง ผมผลักเจออกใจเต้นไม่เป็นสำ <laughs> เจหัวเราะตามหลัง ไอ้บ้าเอ๊ย ชอบมาทำลุ่มล่ามให้หัวใจหวั่นไหวอยู่เรื่อย ความแรดเก่าๆกูยิ่งมีเยอะอยู่ ถ้ากูเผลอใจขึ้นมา กูตายคาตีนไอ้สัตว์เก้าแน่ จบตอนที่ สิบแปด นะคะ เรื่องนี้มีอยู่ทั้งหมด สามสิบหก ตอนนะคะ ตอนนี้ก็ครึ่งเรื่องแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ